สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Dragon Quest Tact นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ตัวเกมก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมาในแนว Tactic Turn-Based นะครับ ก็จะเป็นการวางแผนเนาะ ใครที่สนใจเนี่ย ลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ แฟนๆเกม Dragon Quest ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของเกม Dragon Quest เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหลายเวอร์ชันแล้วเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันในแนวตั้งนะครับผมอืมก็ลองดูแล้วกันนะครับมา นี่มาแล้ว เราสามารถที่จะทำการเปิดกาชาแล้วก็ รีไปได้เรื่อยๆจนกว่าที่เราจะได้ตัวที่เราต้องการได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเออไปทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับผม มาแล้วจ้านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่านี่เห็นไหมเข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดว่าภาพมันยังไม่ชัดไม่สวยงามอะไรมากมายก็เนี่ยกดเข้ามาที่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ Option นะแล้วก็สามารถมาปรับได้เลยครับนี่ฮะเห็นไหม Quality ตรงนี้ครับ ปรับให้เป็น High ขึ้นไปเลยก็แค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของเสียงอื่นๆก็ปรับได้ครับนี่ฮะปรับให้มันแบบขึ้นมาแบบนี้แค่นั้นแหละนะครับ ในส่วนอื่นก็ปรับกันเอาเองนะครับ ภาษาก็เนี่ยฮะมีอังกฤษมีอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ภาษาจีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสประมาณนั้นนะครับผมอืมจะมีอะไรให้เราดาวน์โหลดเพิ่มเติมด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่โหลดดีกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซองจดหมายนะครับ มันจะมีของมาแจกด้วยนะเออพวกเพชรพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันนะครับผมทีนี้ในส่วนของการต่อสู้นะครับ เราก็กดเข้ามาตรงนี้แหละครับ Adventure ครับผมอ่ากดเข้าไปอ่ามันก็จะมีด่านให้เราไปต่อสู้ครับ ก็คือเป็นด่านเนื้อเรื่องตามเอ่อ story เนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ครับที่มันจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้ทำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอีกอันนึงเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเอ่อพวก dungeon ต่างๆครับให้เราไปหาของรางวัลอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่ามันยังไม่เปิดไงเพราะว่าผมก็เพิ่งลองเล่นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตรง story แล้วกันนะครับ กดเข้าไป นี่ครับผมตอนนี้ผมผ่านมาที่ด่านนี้แล้วครับ chapter ที่สองครับมากดเข้าไปเลยฮะ นี่จัดไปครับอ่านี่ครับด่านนี้ครับ new กดเข้าไปลองต่อสู้กันนะครับ ระบบการต่อสู้ก็ไม่ได้อ่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี auto อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดทีมนะครับ สามารถที่จะกด edit มานะครับ เพื่อที่จะทำการปรับแต่งตัวละครได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนลงอะไรยังไงนะครับ ถ้าเกิดขี้เกียจนะครับ กด recommended ตรงนี้ได้เลยครับ กดทีเดียวปุ๊บนะ auto ไปนะครับ แล้วก็กดโอเค มันก็จะเอาตัวละครที่ดีที่สุดอะนะครับ มาลงให้แค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะจ๊ะโอเค มาทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อสู้เลยก็แล้วกันนะครับไปเลยครับผมอ่าอันนี้ก็จะแบบโหลดเล็กๆน้อยๆนะครับนิดหน่อยนะฮะ มาครับ โอเค มาแล้วจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆครับ กด skip ข้ามไปได้เลยครับ ไม่ต้องดูหรอกนะ มาแล้วครับ นี่ ชึ้ง เอ skip ไปไม่ดู <laughs> มา ก็เดี๋ยวผมจะเอ่อทำการปิด auto เพื่อที่จะอธิบายการต่อสู้คร่าวๆก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค นี่ อันนี้คือตัวที่เราจะต้องเจอใช่ไหมเนี่ย ปิดก่อนนะครับ เนี่ยฮะ รูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้ครับ เอ่อ แผนที่ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ดูได้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ ฝั่งตรงข้ามนะครับ monster ที่มันมีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะ ว่าจะเอาตัวไหนมาลงตรงไหนนะครับ สลับได้นะครับผม มันก็ เอ่อ ถ้าเกมแนวนี้จริงๆอ่ะ ก็ไม่ควรจะ auto หรอกนะครับ เพราะว่าคือมันจะต้องวางแผนนะ แบบว่าต่อสู้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรากด auto เนี่ย เอ่อ มันอาจจะแบบไม่ผ่านในด่านนั้น แต่ถ้าเราเล่นเอง เราอาจจะผ่านก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเลือกๆเอากันเองแล้วกันแล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ก็ เอ่อ สมมุติ อ่ะ ผมจะกดให้มันแบบต่อสู้เนาะนะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับผม อ่า เริ่ม battle นะครับ มา นี่ฮะ อ่า นี่ก็จะมีการสอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของการโจมตีอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ฮะ นี่สมมุติผมเลือก เอ่อ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยฮะ เราก็สามารถที่จะสั่งให้มันไปอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยกดใส่ skill นะครับ ก็ดูว่าใส่ได้เปล่านะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็เนี่ยกดเข้ามาแล้วก็เลือกนะครับ นี่สามารถเลือกใส่ได้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอ่ะปึ๊บไป นี่ฮะ มันก็จะ skill ใส่แล้วเห็นไหม ประมาณนี้ครับ อืม ตัวอื่นก็เหมือนกันนะฮะ เราก็เลือกดูว่ามันโจมตีได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ได้เราก็อาจจะรอให้แบบว่าพวก monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ่า มันมาหาเราเองก็ได้นะครับ โดยการกดรอตรงนี้นะครับผมแค่นั้นแหละนะครับ อ่า ตรงนี้ไปได้นะครับ ผมก็เดินไปนะครับผม แล้วก็จัดการมันเลย นี่ฮะ ปึ๊บ โอเค นี่ อันนี้คือในส่วนของการเล่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ แต่ว่าก็ auto ดีกว่านะตอนนี้นะครับ อืม ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องวางแผนอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ให้มันไปจัดการนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มความเร็วนะครับ ความเร็วในส่วนของการโจมตีนะครับ การต่อสู้อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นเห็นไหม ฉากต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ปรับให้มันเร็วเนี่ย มันจะช้ามากนะครับผม เนี่ย เนี่ย ปรับแบบ normal ธรรมดานะฮะ กว่ามันจะสู้กว่ามันจะอะไรอย่างนี้นะครับ อืม นี่ฮะ ก็วิ่งๆเดินๆเข้าไปประมาณนี้ฮะ ปึ๊บ นี่มีวิ่งหนีออกมาครับ อ่า เป็นการตั้งหลักอะไรอย่างนี้ เออ มันก็จะแบ่งเป็น turn ๆไปนะครับ อ่า เรียบร้อย อ่า speed มาแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ จัดไป คือมีกล่องให้เราไปตีด้วยนะครับ เราสามารถไปตีเปิดกล่องอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ อืม เนี่ย อันนี้ก็คือข้อเสียของ auto นะครับ เราไม่สามารถที่จะเดินไปตรงกล่องตรงนั้นได้เพื่อจะไปตีอะไรเงี้ยนะครับ อืม นะ ก็ลองปรับปรับกันเอาเอง วางแผนกันเอาเองนะครับ อันนี้ก็ชนะนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบสามดาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เพชรมาอีกอันหนึ่ง อ่า level up ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบการต่อสู้ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะนะครับผม อ่า โอเค นี่ได้ของมาอีกครับ อืม เพชรก็ถือว่าแบบ เอ่อ เอาจริงๆแจกง่ายนะ แจกมาเรื่อยๆนะครับผม เออ นะ ค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับ การต่อสู้ก็ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ในส่วนของหน้า home กันนะครับ อ่า ปรับเข้ามาหน้า home ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาเลยดีกว่านะครับ ในส่วนกาชาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรง เอ่อ สเกลตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปึ๊บ นี่ฮะ มันจะมีตู้หลายตู้นะครับผมเนี่ย ตู้แบบเยอะแยะไปหมดนะครับผม อืม เลื่อนๆไปนะครับ เอ่อ การที่เราจะเปิดกาชาแล้ว เอ่อ สามารถรีได้เนี่ยนะครับ คุณต้องมาดูที่ตู้นี้นะ ตู้ที่มันเขียนว่าเนี่ยครับ อ่า retry ตรงนี้นะครับผมเนี่ย ที่มันขึ้นตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเราสามารถรีได้นะครับ สมมุติว่าเราเปิดมาแล้ว เราได้ตัวที่ไม่โอเค ไม่มีระดับ S อะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถรีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาลองดูกันเลยนะ มากดเข้าไปครับ จัดไปครับ ใช้เพชรทั้งหมด สามพัน ครับผม แล้วก็จะเหลือเพชร ห้าร้อย นะครับ มาจัดไป พร้อมลุย โอเค นี่ครับผม อ่า มาครับ ลองดูซิว่าผมจะ อ่า ได้ตัวระดับ S เลยหรือเปล่านะครับ อืม ก็ถ้าเกิดไม่อยากดูตรงนี้ก็กด skip ข้ามไปได้เลยครับ อืม ไม่ต้องดูให้มันยุ่งยาก นี่ฮะ ตัวระดับ S มาแล้วหนึ่งตัวเห็นไหม แล้วก็มีระดับ A เต็มเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจ เราก็กดรีใหม่นะครับ อย่าไปกด confirm นะ ถ้าเกิด confirm คือ คือเรายอมรับแล้วนะครับ คือจบเลยนะ เออ นะครับ อ่า มาดูรอบหนึ่ง ขอ S สักสองตัวน่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันเก่งไม่เก่งนะครับ อืม มี S มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่เอา เอาใหม่ ขอมีสักสองตัวได้ไหม S สองตัว ถ้า S สองตัวก็พอเลยอะ ชึบ จัดไปเพื่อน ปิ้ง โอ้ย กด skip ก่อน โอ้โห นี่ระดับ A อย่างเดียว S ไม่มี รีใหม่ครับผม อืม ใครรู้ตัวไหนเก่งๆ หรืออะไรยังไงก็บอกผมได้นะครับ อืม ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเกมนี้นะฮะ ฟึบ ปุ๊บ โอ้ระดับ S ตัวเดิมมาอีกแล้วอ่ะ ไม่เอา เออ มา เอาใหม่ มาเลยเพื่อน skip skip ข้ามไป ฟึบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมว่ามันออกยากอยู่นะ ถ้าเกิดจะให้เป็น S สองตัวเนี่ยคงยากมากๆนะครับ ดังนั้นก็อ่ะ เดี๋ยวผมได้ S มาอีกหนึ่งตัวพอแล้วนะฮะ ปึ๊บ โอ้ย อ่ะ ขออีกรอบ <laughs> เออเว้ยเอ้ย โลภมากเดี๋ยวลาภหายนะฮะ เดี๋ยวรีกันอยู่เป็นชั่วโมงอย่างนี้ไม่ได้สักทีไม่เอานะ ปึ๊บ นี่ไง โอเค ตัวเดิมนะครับ ก็เอาตัวระดับนี้แหละมานะครับ ทีนี้ระดับ A มามีแค่สองตัวนะครับ แถมตัวซ้ำด้วยนะ ช่างมันเถอะนะครับผม อ่ะ กดไปนะครับ คือเอาจริงๆผมไม่ได้แบบจะเล่นแบบจริงจังอยู่แล้วนะครับ เกมนี้มาเปิดให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยตามนั้นนะครับ คือถ้าเกิดเป็นตัวซ้ำเนี่ย มันจะทำการ awake ให้โดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นเห็นไหม ตัวนี้ที่เราได้มาสองตัวนะครับ มันจะ awake ขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อืม โอเค เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็เราก็มาที่ปาร์ตี้ครับผม อืม นี่ มาดูในส่วนของการจัดทีมครับ เราสามารถอัพ เอ่อ rank up อะไรได้นะครับผมนี่ฮะ ก็มาแล้วตรงปาร์ตี้นะครับ ก็มาดูที่ edit party เลย นี่ครับผม อ่า ก็กด recommended เลยนะครับ จัดไป auto ทีเดียวจบ โอเค ปึ๊บ มันจะเอาตัวดีที่สุดลงมาแล้วเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็เอาตามที่ตัวเกมมันแนะนำเลยนะ เออ นะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ อ่า Master Rank นะครับ ตรง Master Rank เนี่ยก็คือเป็นแบบเหมือนว่า อ่า เวลาที่เราจัดการกับ monster หรือว่าทำอะไรแบบตามที่ตัวเกมมันกำหนดแล้วเนี่ย เราก็จะได้มาปลดล็อกอะไรแบบพิเศษพิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผม ประมาณนั้นนะ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็เป็น rank ครับ rank ของคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็มาสามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่ว่าก็ของเราเนี่ยโหไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ level up ครับ ก็ตรงๆตัวเลย เราจะอัพเลเวลตัวไหนก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการอัพเลเวลได้ ถ้าเกิดว่าเรามีสมุดอัพอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่มีไอเทมมาอัพนั่นเองนะครับ อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค กดออกไปนะครับ ต่อมาครับ อันนี้คือ rank up นะครับ ก็จะเป็นการอัพ rank ตัวละครนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะมีสอน มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ เออ ถ้ามีตัวซ้ำมีอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาอัพ rank เพิ่มเติมได้นะครับ ประมาณนี้นี่ฮะ เห็นไหม มันจะต้องมีของตรงนี้ด้วยนะครับผม เออ มันไม่ใช่การ awake เนาะที่จะมีตัวซ้ำนะครับ ตรงนี้ต้องมีของตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่ามันหามาจากไหนอะไรเงี้ย เราก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีบอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ผ่านด่านไปนะตรงนั้น มันก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็ยังไม่ได้บอกว่าจะต้องไปหาตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดปลดล็อกแล้วมันจะบอกอยู่นะครับผม ต่อมาก็คือการ awake นะครับ ก็คือเป็นการได้ตัวซ้ำมานะครับ แล้วเราก็เอามา awake ใส่กันนะครับ แค่นั้นแหละนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อืม ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรด ability ครับผม อ่า อัปเกรดตัวละครตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับ กดเข้ามาดูนะฮะ นี่เห็นไหม ก็กดติ๊กเข้าไปนะครับ เราต้องมีของนะ เนี่ยฮะ ของที่เป็นสมุดแบบนี้เราถึงจะสามารถที่จะอัพได้นะครับ อืม ผมเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม ก็เลยยังไม่ได้แบบ อ่า ไม่ได้อัพอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีแบบว่าให้เราแบบ เอ่อ เรียนรู้พวกสมุด อ่า สกง skill อะไรอีกนะนะครับผม ไม่รู้หาจากไหนว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยกดเข้าไปดูฮะ เนี่ยมันจะมีให้เราเรียนรู้ครับ กด select เข้าไปอะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ผมไม่มีไง นะครับผมก็ใครที่แบบต้องการจะเล่นก็ลองศึกษาดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะเป็นประมาณนั้นนะเมนูตัวเกมก็คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนนี้ก็เนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อนกด letter อ่าตรงนี้ฮะกดเข้ามาดูครับ ก็จะเป็นแบบว่าร้านค้าขายของนะครับผมอ่าตรงนี้ครับ ใครจะมาซื้อของซื้อของอะไรก็มาดูได้นะครับผมอ่ามีตัวเฮ้ยตัวระดับ S ตรงนี้มาแล้วครับ น่าจะเก่งมั้งนะฮะเออเนาะส่วนอันนี้ก็กดเข้ามาดูครับอ่าเป็น mission ที่เราสามารถที่จะการันตีได้ว่าเราจะได้ตัวระดับ S มาหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำภารกิจ mission ตรงนี้ให้ครบก่อนนะ เราถึงจะได้ไอ้เจ้าตรงนี้มานะครับอืมถ้ายังทำไม่สำเร็จก็ยังไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะครับผมมีพาสปอร์ตนี่คืออะไรวะอ่า ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแฮะ จะต้องซื้อมั้งปลดล็อกนะครับเพื่อที่จะแบบปลดล็อกระดับพาสแบบรายเดือนก็มีนะครับเออโอเค น่าจะได้ของอะไรต่างๆนานามานะครับ ส่วนนี้นะครับกดเข้ามาดูครับนี่กดรับของรางวัลนะครับ เป็นเพชรอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดรับไปเลยนะครับ มันจะมีมาแจกตลอดแหละเวลาที่เราผ่านด่านไปนะครับผมก็ค่อยๆเก็บสะสมเพชรไปนะครับอ่ามาดูนี่หน่อยดิ total point คืออย่างนี้เฮ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะกดเข้ามาอ่านดูแค่นั้นแหละนะครับ อุ้ยได้แล้วเรียบร้อยเออเหมือนจะแบบเจ๋งขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น mission นะครับ mission ที่เราผ่านไปนะครับ ผมก็กดมารับของรางวัลได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เรียบร้อยเลย โอเคอ่ามี rank up ขึ้นมาด้วยนะครับกดรับอีก ปึ๊บโอเคอ่ะกดรับอีกยังไม่หมดนะฮะปึ้งอ่าเรียบร้อยครับ น่าจะเป็นแบบสมุดที่แบบอ่าเราจะเอาไปอัปเกรดตัวละครตัวละครหรือมั้งนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้ามาดูตรงปาร์ตี้ตรงนี้นะ แล้วก็เอ่อ level up ไหนดูซิ ผมน่าจะได้มาละมั้งลองอัพตรงนี้ดู อ่านี่ไงได้มาแล้วครับ อัพโอ้ขึ้นเป็นสิบเลเวลเลยเหรอ พอดีว่ะ งั้นก็อัพไปเลยครับ นี่เป็นไง โอ้ level up ขนาดนี้ก็เก่งดีครับผม อืมนะก็จะลืมมาอัพแล้วกัน ก็แนะนำว่าให้อัพทั้งหมดเอ่อทุกตัวนะ ไม่ใช่อัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะคร่าวๆคร่าวๆนะครับเอ่อถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยกันละกันนะครับแต่ที่มีอะไรสอบถามก็สอบถามใต้คลิปนะอันไหนที่ผมตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบนะครับส่วนตัวเกมนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ